สวัสดีครับ พบกับผมครับ จักรกฤษการช่างนะครับรถเกี่ยวข้าวมือสองนะครับ วันนี้พาชมครับรถของพี่สมรนะครับ อยู่ลพบุรีนะครับ ปิดการขายแล้วนะครับคันนี้พี่สมรสั่งทำไว้นะครับ นี่ครับพาชมครับ นี่ออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมทำการตัดเปลี่ยนเขียงใหม่หมดเลยนะครับ ท้องเก้าห้างนะครับ มีสิบสองครับเดี๋ยวผมก็จะใส่สักสิบสี่หรือสิบห้าเขียงนะครับนี่แต่ช่างใหญ่ผมครับ พาดูครับ มีคนถามผมว่าอ้าวทำไมรถมือสองขายแพงจังดูผมเช็คนะครับ หรือทั้งหมดนะครับ เลยครับอันไหนไม่ดีผมเปลี่ยนหมดนะครับเท่าที่ผมจะเห็นนะครับ นี่ครับ ยิงซ้ายหมดแล้วนะครับ ตอนนี้จะทำการพ่นสีนะครับ ขอบคุณพี่สมรนะครับที่ไว้ใจผมนะครับจักรกฤษการช่างนะครับ ที่ได้สร้างสรรค์ผลงาน ให้พี่ได้เอาไปใช้นะครับ นี่ครับกำลังเร่งกันอยู่นะครับวันนี้ว่าจะพ่นสีให้เสร็จนะครับไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่านะครับ น่าจะพ่นได้วันละสีสองสีแค่นั้นนะครับ เพราะผมใช้เป็นสีแห้งช้าโชกุกุทั้งคันนะครับ นี่ครับ ลูกเลอร์เปลี่ยนนะครับ มีแตกบ้างเป็นบางลูกครับนี่ซื้อมาแล้วนะครับ ยางชุดนี้ใส่นะครับ พาดูครับอาจจะเป็นของมือสอง แต่ผมเช็คร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เช็คเท่าที่ว่าผมเห็นแล้วตรงไหนไม่ดีผมทำให้หมดนะครับ นี่ครับพาชมครับ วันนี้เล่นกันอยู่นะครับ ทำกันหลายคนหน่อยนะครับ นี่ครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมไว้ด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม นี่ครับ กำลังเก็บครับเก็บทุกรายละเอียดครับ เก่งอยู่นู่นนะครับนี่ช่างสีผมครับกำลังเดินไฟนะครับตอนนี้ช่างสีมีคนเดียวนะครับ โน่นหัวอยู่นู่นครับโครงอยู่นี่ครับยังไม่ได้พ่นเลยครับวันนี้ เดินกริ้วแล้วครับ ข้างล่างก็ยังไม่เสร็จครับข้างบนก็ยังไม่เรียบร้อย กำลังเร่งกันอยู่นะครับ ช่างสีรอพ่นเลยครับ แหะดินกันมั่งอะไรมั่งนะครับ เพราะว่ายิงทรายแล้วนะครับก็ยาวให้เกลี้ยงก็ยังอดหลงเหลือนิดๆหน่อยๆในซอกในลืบมั่งไม่ได้นะครับ แต่หลักๆเกลี้ยงนะครับ โอเคครับผม ผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับใครสนใจรถตีดินหรือรถเกี่ยวข้าวมือสอง ติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ หก ห้า สาม สี่ เก้านะครับ หรือเข้ามารับชมตัวจริงได้ที่บึงฉวากนะครับอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ คันไหนได้มาถูกผมขายถูกนะครับคันไหนได้มาแพงผมขายแพงนะครับ เช็คทั้งหมดนะครับ ส่วนมากไม่ได้ขายตามสภาพนะครับส่วนมากจะเช็คก่อนนะครับก่อนที่จะขายไปนะครับ ขอบคุณลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ที่สนใจนะครับขอบคุณมากๆครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง YouTube กิจรถเกี่ยวข้าวมือสองด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ